สวัสดีไหม สวัสดีครับพี่น้อง
มีคนเข้ามา
สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล ครับ สวัสดียามกำลังสิค่ำ ค่ำอะไรวะ
สวัสดีคนดู 11 16 คนจ้า
สวัสดีครับ แม่ก็มาเลยหลังเห็นแมว
คุณแม่
แมวยัง
มืดครับพี่น้อง บ่เห็น บ่เห็น
สวัสดีค่ะ
ถามพี่น้องเนี่ย พอเห็นบ่ ถามพี่น้องเนี่ย
มืดบ่พี่น้อง มืดบ่ คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ มืดไหมคะ มืดไหมคะ
เราเปิดไฟในรถด้วย
เปิดไฟในรถเอาเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังขับรถสิไปมุกดาหารเด้อพี่น้อง คอยไปตามหาซื้อปลาแดกอยู่ไสมี คอมเมนต์มาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไสมี อยู่บ้านไผมี
ปลาแดกหยังบอกให้เจ้า
ปลาแดกตอนน่ะพี่น้อง แบบตอนน่ะ แบบบดน่ะมันมีอยู่ ข่อยมาเอาอยู่มุก แต่ว่าแบบตอนน่ะมันบ่มี ออเดอร์รัวแฮงนะคะ ออเดอร์หลายแฮงจนบ่มีปลาแดกสิตำแล้วพี่น้อง อยู่ไสมี อยู่บ้านไผมีขาย คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ แถวแถวเลาะยโสธร เลาะอัน เลาะเลิงนกทา เลาะนี่ล่ะ มืดบ่ค่ะ มืดบ่หรือแจ้งบ่ มืดไหมคะ คอมเมนต์ได้ไหม คอมเมนต์ขึ้นไหม
คืออยู่คืออยู่
คอมเมนต์ขึ้นบ่พี่น้อง ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้ว ค่ายากออเดอร์แจวรั่วแฮงนะคะ สวัสดีคนดู 80 คนจ้า
จะไปอะไรกันมุกดาหารไปอะไร
ตอนนี้กำลังจะไปมุกดาหารนะคะ จะไปเอา
งานด่วน
จะไปเอาหมู เนื้อหมู แล้วก็ปลาร้า ไปเอาปลาร้าแบบเป็นโตนะพี่น้อง มันบ่มีขาย อยู่ไสมีขาย คอมเมนต์มาได้เด้อ
เจ้าบ่คอมเมนต์เลยบ่เรื่องเลย
คอมเมนต์คือบ่ขึ้น
โอ้ บ่เห็นเลย
FC ค่ะ ลองคอมเมนต์แหน่ คอมเมนต์ขึ้นบ่
เจ้าคอมเมนต์ได้โดนแล้วบ่ขึ้นได้นี่
บ่ขึ้นอีกแล้ว คอมเมนต์บ่ขึ้นอีกแล้ว โอ้ย มืดคัก คันข่อยปิดแฟลชโทรศัพท์มันก็มืดได้บัดนี้ สวัสดีคนดู 84 คนนะคะ พี่น้อง มาอั่นคุยกันทั้งรถไปเป็นหมู่กัน ตอนนี้กำลังจะไปมุกดาหารนะคะ กำลังจะเดินทางไปมุกดาหาร คอมเมนต์ขึ้นไหมคะ แปลว่าคอมเมนต์บ่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อเจ้าคอมเมนต์มาข่อยบ่เห็นเลยนี่
โอ้ สมบูรณ์ไหล
โอ้ย บ่เห็นพี่น้อง บ่เห็น บ่เห็นคอมเมนต์นะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยจ้า อยากคุยกับ FC ก็บ่ได้คุยดอก บ่เห็นคอมเมนต์ โอ๊ยซ้ำบ่ไหลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
คนเมืองไทย
92
เอาไม่ซ้ำนั่น <laughs> ผิดกันอีกแล้ว
คอยไล่สดเปิดการมองเห็นซื่อๆหรอกไปไสคำแถนอแม่ต้อม
ออกมาแล้วมาแล้วบ้านเห็นแล้ว
ไปมุกดาหารไปหาปลาร้า
ฝากแชร์ไปแล้วฝากแชร์เนี่ย
เอาหมูเอาเนื้อหมูมาเฮ็ด
ไปคำแถ
เนื้อแดดเดียวไปคำอยู่
คำอยู่พี่น้องเพราะว่าเมื่อตั้งแต่มื้อเช้านี่แพ็คออเดอร์จนฮอด3 โมงแลง4 โมงแลงเนาะ วันนี้ส่ง300บ้านนะคะรอรับได้เลยออเดอร์รั่วแห้งพี่น้องแพ็คของแล้วมานข่อยก็ไปซื้อกระปุกแจ่วยโสซื้อกระปุกแจ่วยโสแล้วก็เขาก็มาฮอดก็เขาก็เอาลงไปเพิ่นแพ็คแล้วตอนนี้ก็จะไปซื้อหมูแล้วก็ซื้อปลาร้าอยู่ มุกดาหาร
มุกดาหาร
เป็นอย่างที่ได้ไปคำแม่นบ่พี่น้องหมูน่ะถ้าบ่ไปเอามาซอยไว้แต่มื้อนี้มื้ออื่นมันก็สิบ่ได้ตากค่ะไปมื้ออื่นเช้าก็สิ ส่วนสิเอามาซอยส่วนสิเอามาอันมักมาหยังก็สิบ่ได้ตากนะพี่น้อง
ท่าน
ก็เลยเพื่อ FC โดย เพื่อ FC โดยเฉพาะเด้อนี่พี่น้องญาติ FC บ่ได้กินของแซ่บเร็วๆนะคะก็เลยค่ำบันไดก็ไปเอา
คนเมืองไทยใจ
สวัสดีคนดู100คนจ้า
โอ้ฝากแชร์ไปน้องฝากแชร์
มากกับเสียมามักไว้ได้บัดนี้ อื่นสอบกันนี่ละตากก็เช้า
ก็จะเนี่ยมาเอาแล้วเอากลับไปก็จะไปซอยแล้วก็ไปหมักไว้มื้อเช้าก็จะได้ตากแต่เช้านะคะก็สิได้ส่ง FC ได้กินเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสิมาเอามื้ออื่นมื้อฮื้อบ่ได้จังสิได้ส่งมันก็สิโดนโพด น้องทั้งสองไปไหนกันเนาะไปเอา
เดินทางอีกแล้ว
เดินทางบัดมือมื้อนี้แพ็คของฮอด3 โมงครึ่งฮอด4 โมงแลงอยู่ดอกคือแพ็คของแล้วออเดอร์หลายแห้งส่ง300กล่องนะคะวันนี้รอรับเลยนะคะ สำหรับผู้ใดที่สั่งเนื้อแดดเดียวเด้อพี่น้องเด้อที่สั่งในออเดอร์มามื้อวานกับมื้อนี้แล้วก็ถ้ามื้อก่อนนี่ล่ะ ขนาดจะส่งบ่ทันเบิดรบกวนรอเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยในความล่าช้าเพราะว่าเนื้อหมูเบิดนะคะนี่ก็เลยจะเดินทางไปซื้อเนื้อหมูมื้ออื่นก็จะตากมื้อฮื้อจังสิได้ส่งเด้อพี่น้องเด้อ
รอก่อนนะคะ
รอรอรอนะคะ สวัสดีคนดู106คนจ้า
แสดงว่าเขาจะเอาเข้ามาเลย
คอมเมนต์ขึ้นอยู่ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะพี่น้องอยู่แถวมุกดาหารอยู่แถวไอ้นครพนมอยู่ใส่มีปลาร้าโตแบบขายแบบราคาบ่แพงจังซี่
จังหวัด
คอมเมนต์มาเนี่ยค่ะ
ออกมาแบบไม่สวนนี่
แม่นค่ะแถวอำนาจแถวยโสแถวเนี่ย ถ้าไกลหลายก็ไปบ่ได้ค่าโควิดอีก ไปกับไผเนี่ยเนาะโอ้ยมาสามคนค่ะกับแม่ตอมกับโอ๊ตกับเย้านะคะมาสามคน จะมาเดี๋ยวเอาแม่ตอมมานำให้เพื่อนเอามาเลือกปลาร้าชอบครอบครัวนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากแชร์ในพี่น้องเด้อ
สู้ๆจ้าสู้ๆพี่น้องสู้ๆ เพื่อ FC โดยเฉพาะเดี๋ยวจะได้กินของแซ่บของนัวเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อหมูก็ได้มาซื้อค้ำๆน้องมากกี้ไม่ได้ไปด้วยเหรอคะบ่ได้มาค่ะโควิดก็เลยบ่ได้มาแล้วเพิ่นก็บ่สำบายนำเพิ่นเป็นไข้ค่ะ
เป็นงามตาแดด
ถ้าบ่เซามื้ออื่นสิได้พาไปหาหมออยู่ เล่นตากแดดหลายขับรถไฟฟ้าตากแดดหลายก็เลยไข้ สวัสดีคนดู116คนนะจ๊ะ ปลาร้าอยู่ไสมีคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ไสมีบอกแน่คอยสิไปเอาขับขี่ปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝนทางมุกบ่ตกแหมข่อยเงือดแห้งข่อยไป
นี่ฟ้าเหลี่ยมอยู่ในกำลังสิตกนี่
ยโสวังหาโมงหันฝนตกบักแห้งนึง ไปไหนคะไปมุกดาหารค่ะไปมุกดาหารค่ะ กำลังจะไปมุกดาหารนะคะไปตลาดพรเพชรไปเอาเนื้อหมูพี่น้องแล้วก็สิไป สั่งตั้งแต่วันที่4แล้วค่ะแต่รอได้ขอพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะอันออเดอร์ที่แพ้ผ้าไลฟ์สดมื้อนั้นมันรั่วแห้งพี่น้องก็เลยแบบว่าเขาต่ำออเดอร์ได้สุดมื้อละ1,000กระปุกนะคะหมู่บ้าน
เอาเรื่องรัว
ต่ำไป 1,000กระปุก รับพนักงานบอลหนังเยี่ยว
ถามไม่ตั้มมาหลังถามคุณแม่เลยถามเรื่องคุณแม่
พนักงานกะหนึ่งสองสาม
พนักงานตอนนี้ก็
ห้า
เกือบ10คนแล้วนะคะ
แปดคน
แปดคนแล้ว
8 คนพี่น้องตอนนี้พนักงาน8คนก็มีแต่ป้าป้าน้าน้าอาอากับมีแต่ครอบครัวเดียวกันล่ะพี่น้องมาเฮ็ดซอยกันนะคะมีเนื้อแดดเดียวด้วยไหมเนื้อบ่มีพี่น้องมีแต่หมูนะคะเนื้อน่ะมันราคาแพงแห้งกันเลยแบบว่า
ไหนบ่คุมเนาะ
ย่านมันได้หน่อยแหม่พี่น้องแต่เฮ็ดหน่อยหลายก็ย่านพี่น้องบ่คุ้มเนาะซื้อ100จังซี่ก็สิได้พอ
ไอ้แยะนะ
5-6ตอนบ่มันแพงแห้งเนาะค่ะเนื้องัวมันแพงแห้ง
แม่นครับ
ก็เลยเฮาก็เลยบ่ทันน่ะกล้าเฮ็ดนะคะ
โอ้ฟ้าเหลี่ยมไม่ทางมุก
ถ้าสิเฮ็ดหน่อยหลายก็ย้านพี่น้องบ่คุ้มเนาะซื้อไป100จังซี่ก็อยากได้คุ้มๆแหน่เด้พี่น้องแต่ว่าเนื้อหมูมันก็ได้หลายเติบอยู่ก็คุ้มอยู่แต่ว่าเนื้องัวน่ะจะได้หน่อยแห้งเนาะค่ะก็เลยเฮ็ดแต่เนื้อหมูไปก่อนนะคะ สวัสดีคนดู110คนนะจ๊ะอยู่ไสมีพี่น้องปลาร้า <coughs> ปลาแดกแบบเป็นตอนน่ะนะ เอาแบบ
เป็นตัว
ปลาผสมอ่ะพี่น้องเอาปลาหยังก็ได้ อยู่ไสมีคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังจะถึงมุกดาหารนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ข่อย ไล่ในรถแบบมืดรถ
พี่น้องเห็นเยอะพี่น้องเห็น
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องค่ะมันมืด ตอนนี้กำลังเดินทางไปมุกดาหารจ้า
บ้านไผฝนตกนี่บอกแน่พี่น้องบ้านไผฝนตกนี่
มื้อนี้บ้านไผฝนตกคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังแหน่บ้านไผฝนตกบ้านไผฮ้อนบ้านไผแล้ง
ข้างหน้านี่มุกนี่กำลังสิตกนี่ฟ้าเหลี่ยมมาเป็นสิตกบ่
พี่อึงก็เอาอึงจับอึงมาต้มเด้อ
<laughs> คุณแม่
แม่ว่าบ้านไผฝนตกมีอึ่งจับอึ่งมาต้มสู่กินนะเด้อว่าซั่นบ้านสวน มาต้มกินบ้านสวนพี่น้องมาจ้ำแจ่วเหนียวแจ่วบองอยู่บ้านสวนนะคะ รถบรรทุกกันหลายๆเนาะไปทางไปมุก
อ๋อมันก็เป็นขามมองขามมันมองขามไป
สวัสดีคนดู
ลาว
106คนจ้า แบบเมื่อยแบบเพลียรถพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนรับออเดอร์ฮอดตี 2มื้อเช้าลุกมาโมงหนึ่งรับหนูแน่แม่ <laughs> ขอแลกมื้อละค่ะแม่นบ่พี่น้องได้ค่ะมาเขาบ่อึดกินดอกบ้านสวนนั่นน่ะ
<laughs>
ใครผ่านมาแถวนี้แวะซื้อแจ่วอยู่บ้านก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสิแถมกันไปมาซื้อฮอดเรือนนั่นน่ะ
โควิดไปยากมายากอยู่ดอก
แต่ว่าตอนนี้โควิดมันก็ไปยากมายากคือว่าล่ะเนาะเฮาก็ย้านอยู่เดะแต่ว่าก็จั่งใดพี่น้องมันก็เป็นธุรกิจของเฮาเนาะเฮาเป็นเฮาบ่มาซื้อจักเฮาสิเอาไสไปตำเฮาไสสิเอาหมูไสไปตากจั่งซี้น่ะ
ก็ต้องมาครับ
ย้านอยู่เฮาก็ต้องแบบว่า save ตัวเองนะคะบ่ลงไสบ่กินข้าวไสไปฮอดซื้อเอามาโลดพี่น้อง
มองเขาว่านำไหม
ชัยภูมิจ้า
ให้ผมตกบ่
ชัยภูมิฝนตกบ่ค่ะ
ปาดโท
อยากได้แจ่วรอบแรกหมดละแซ่บคักสั่งค่ะสั่ง @066LJSKU เลยนะคะผู้ใดอยากได้แจ่ว add ไลน์เลยเด้อพี่น้องเด้อแจ่วมีพร้อมส่งแต่ว่าตอนนี้เนื้อหมูยังบ่มีพร้อมส่งนะคะเพราะว่าเฮาก็มาเอาเนื้อหมูก็สิไปตากมื้ออื่น โอ้ยชัยภูมิมีค่ะชัยภูมิอยู่ไส
ว้าคือไกลนะ
ร้อยเอ็ด คือไกลแต่ละเฮ้อพี่น้องเขาเจ้าสิค่อยไปบ่ล่ะค่าโควิดก็สิบ่ได้ไปไสเด้อเนาะ
ไปโหด
ที่มุกจะไปเอาที่ไหนคะ อันตอนเนี้ยจะไปมุกจะไปเอา
ตลาดพรเพชรครับหมู
ไปตลาดพรเพชรค่ะไปเอาเนื้อหมูอยู่ตลาดพรเพชรแต่ว่า
ปลาแดกก็ไปเอาปลาแดกไปเอาเทศบาลหนึ่ง
ปลาร้าน่ะไปเอาอยู่เทศบาลหนึ่งตลาดเทศบาลหนึ่งนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้มาเจอกันได้เด้อพี่น้องแต่ว่าค่ำแล้วมื้อเจ้าก็สิบ่ อยู่ที่กาฬสินธุ์อยู่ที่เขื่อนลำปาว
เออได้ยินข่าวว่ามีเลยเขื่อนลำปาว
เออกาฬสินธุ์หลายแล้วกาฬสินธุ์
มีเป็นไหๆเลยจ้าแม่นบ่พี่น้อง
บ้าน
ติดต่อไปได้เนาะ
ไอ้นั่งบ่
อัน
กาฬสินธุ์
ถ้ามีทิมเบอร์โทรไว้นะคะคอมเมนต์เบอร์โทรให้หนูหน่อยนะคะเดี๋ยวย่าสิเข้าไปโทรเข้าไปหาเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้โทรบ่ได้ ขอนแก่นจ้าโอ้ยขอนแก่นไก่แห้งพี่น้องคือสิไปบ่ได้ดอกค่าโควิด
ไกลเนาะ กาฬสินธุ์นี่คืออยู่นี่คือลำปาวเนาะ
แต่ว่าแถว ตลาดเทศบาลหนึ่งมุกดาหารเด้อจ้าอ๋อจ้าเจ้าก็ไปเอาอยู่หั่นล่ะปลาแดกบดอ่ะมันหลายอยู่แต่ว่า อันแบบเป็นโตน่ะมันบ่มี
มันได้หน่อยนะ
มัน บ่คุ้มนะค่ะบอกง่ายๆ400ปีละ400มันจะมีน้ำหลายแห้งเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่น้ำเฮาใส่โตมันค่ะ
บ่คุ้ม บ่ บ่สู้เราไปหาเสือน้ำหมู่บ้านเขาเจ้านะบ้านเขาเจ้าติดอั่นเขื่อน
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตพี่เยา FC กาฬสินธุ์จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกาฬสินธุ์ปลาร้าหลายบ่พี่น้องคอมเมนต์มาให้ข่อยฟังเนี่ย
สวัสดีครับ ผู้ใดรู้จักบ้านโลดไปบอกหม้องใดรู้จักบ้านบ่
แม่นค่ะ อยู่บ้าน แบบว่าน้ำหมู่บ้านคนจังซี่นะค่ะมันจังราคาบ่แพง หมู่บ้านไผเฮ็ดปลาร้าหลายๆน่ะคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ เจ๊หญิงบ่มานำบ่น้องเยาเจ๊หญิงอัน
เจ๊หญิงตำแจ่ว
เจ๊หญิงค่าตำแจ่วแพ็กแจ่วค่ะออเดอร์หลายแห้งนะคะเพิ่นกำลังตำแจ่วเพิ่นกำลังแพ็กแจ่วรัวๆอยู่เดี๋ยวนี้กลับไปก็สิเอาหมูไปให้เพิ่นหั่นไปเพิ่นซอยต่อหมักต่อเพราะว่ามื้ออื่นต้องเตรียมตากแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีคนดู94คนนะคะแปลว่า Facebook มันปิดกั้นนั่นการมองเห็นเพจข่อยอีกแล้วนี่คนเบิ่งแค่95คนหนึ่งเนาะพี่น้อง
ว่าแน่ล่ะอาจจะเขาเจ้าอาจจะบ่ได้เรียน
ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะเปิดการมองเห็นให้เราหน่อยค่ะเพจข่อยถือปิดกั้นพี่น้องเอ้ยลงคลิปหยังไป FC ก็ว่าเอาพี่ยาวพี่โอ๊ตคือบ่ลงคลิปจักเที่ยว่าซั่นที่จริงแล้วข่อยลงทุกมื้อเด้แต่ว่ามันปิดกั้นการมองเห็นมันก็เลยเห็นแค่นั้นนะคะ
ถึงมุกดาหารแล้วจ้า
ถึงฮอดมุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยก็จะลงไปเอาหมูค่ะไปเอาปลาร้านะคะ
ที่อยากมุกแล้วครับ เราไปเอาปลาร้าก่อนเนาะค่อยไปเอาหมู
แม่ค่ะไปเอาปลาแดกก่อนปลาแดกตอน อยู่ตลาดเทศบาลหนึ่งน่ะมีอยู่ค่ะแต่ว่าแบบปลาร้าเป็นโตน่ะมันอืด
บ่หก
มันบ่คุ้มบอกง่ายๆซะกะปีละ
มันมีแต่น้ำ
น้ำมันหลายบทเขาบ่ใส่น้ำเนาะ
400 มันมีแต่น้ำนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำเราใช้แต่ตัวมันนะคะ
ต้มให้ปลาแดกแดงก็บ่เป็นนี่บ่มี ปลาแดกใส่ตำบักหุ่งปลาแดกแดง
สวัสดีคนดู100คนจ้าคอมเมนต์คุยกันได้นะคะถึงฮอดมุกดาหารแล้วพี่น้อง
ถึงสี่แยกกันนี้สี่แยก
ข้าวเที่ยงว่าได้กินเว้าซื่อๆซะหิวข้าวแห้งรวดเดียวนี่
ไม่อยู่หรอก
ห่อข้าวมานำอยู่แต่ว่าสิไปซื้อแนวกินอยู่ตลาดน่ะคือไม่กินพี่น้อง
โอ้หน้าเหลี่ยมม่องๆพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเช้าคาบเดียวแต่มื้อเช้าเจ๊หญิงเอาไปส่งซ้ำอยู่เรือนค่าแพ็คของฮอด3:30แล้วก็ไปซื้อของตลาดพรเพชรมุกดาหารก็มีอยู่จ้า
ฮะ
พรเพชร มันมีอยู่บ่ค่ะปลาแดกน่ะ
ปลาแดกบ่มีนะไปเบิ่ง
ไปเบิ่งมันมีแต่พวกของกินพวกผัก
มีแต่พวกของกินของป่าของป่าครับ
พวกของป่าพวกผักจังซี้นะค่ะ
สวัสดีคนดู100 คนจ้า
อยู่ในตลาดเลยมันบ่หรือจะอยู่เลาะ
ตลาดพรเพชรอยู่ในตลาดเลยบ่ค่ะปลาร้าหรือจั่งใดคะคอมเมนต์ให้มาใหม่แหน่ค่ะ
ผู้ใดหูจักพี่น้องในหมู่นี่
ผู้ใดรู้จักอยู่แถวมุกดาหารนี่
แนะนำเลยเนาะ
มีปลาร้าขายแนะนำมาแหน่ค่ะคอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปตามหาปลาร้าเด้นี่พี่น้อง
ตามจริงใกล้โค้งเนาะน่าสิหลายเนาะ
แม่นค่ะคือบ่มีฮื้อกะ
บ่ได้ตรงมันน่าจะมีในหมู่บ้านนะเฮ้ยเนาะมันติดโค้งเนาะ
อยู่ มันน่าจะมีขายอยู่นิคมข้างโรงพยาบาลค่ะ
ฮะ
มันเป็นหม้องขายโดยเฉพาะเลยบ่ค่ะ เพิ่นบอกว่านิคมข้างโรงพยาบาล มาซื้อบ้านนางเลิศนางเลิศอยู่ไสน้อค่ะคุณคำไกลตู้ทองมาซื้อบ้านนางเลิศบ้านนางเลิศอยู่ไส
ขอเบอร์โทรเลยครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ
ผู้ใดฮู้ทิมเบอร์โทรพี่ยาวขับรถไปเลยค่ะเขาขายก่อนขึ้นสะพานจ้ามีเป็น10กว่าล้านมีแต่ตัว
เอาอีหลีบอกอยู่ไสครับขึ้นสะพานไส
สะพานหม่องใดค่ะ
มุกว่ะ ยังมุกกันบ่นี่
มีแบบสับแล้วก็มีจ้ะแม่นบ่พี่น้องคอมเมนต์มาใหม่เนี่ย เดี๋ยว พี่ยาวขับรถไปเลยค่ะเขาขายก่อนขึ้นสะพานจ้ามีเป็น10กว่าล้านมีแต่ตัวมันจ้า
สะพานไหนครับ
มีแบบสับแล้วก็มี
สะพานข้ามโขงบ่
บ่แม่นขอทานบ่ต้องการเสียใจอันคอมเมนต์มาใหม่นะคะ อันสะพานหม่องใดเยาบ่ฮู้จักอีหลีเยาบ่เคยไปซื้อจักเทื่อ มาหน้าแก่แม่จะพาไปซื้อว่าซั่น <laughs> ป้าหน้าแก่สกลนครแม่นบ่พี่น้อง คือไกลทะลาแม่เพิ่นสิให้หนูไปบ่โควิด แต่แถวมุกดาหารนี่หนูมาได้อยู่แต่ว่าสกลนครบ่แน่ใจดอกแม่น่าจะไปบ่ได้
ยังไกล
ไปกลับมาน่าจะได้กักตัวนะคะไกลปานนั้นไปบ่ได้ค่ะแม่เดี๋ยวโควิดซาเดี๋ยวเยาจะไปซื้อฮอดพุ่นล่ะ อันคุณบ่แม่นขอท่ามาตรการเสียใจคอมเมนต์มาใหม่แน่ค่ะ มันอยู่หม่องใด เดี๋ยวเยาจะขี่ไปเบิ่งเดี๋ยวนี้เลย
มันเล่าออกไปจาก นี่แล้วบ่
สะพานหม่องใด
จังหวะ
สะพานหมู่อันสะพานขามสะพานละขามลาวน่ะบ่ค่ะหรือจังใดหรืออยู่ไส
ผ่านหาดใส่เนาะ
สะพานร้อยสะพานไปมันมีเป็น10กว่าล้านเขาเจ้าว่า
เลยสะพานไป
เออ
ก็จะผ่านไหนล่ะ
สะพานเทพสุดาเขื่อนลำปาว
อยู่มุกนี่บ่
อยู่ไสค่ะ
คือลำเปล่า
เขื่อนลำปาวก็สิบ่อยู่กาฬสินธุ์พุ่นเนาะ
เอาเพิ่นว่าไปเอาเถอะเอาข้อมูลเก็บข้อมูลไว้
อ๋อ
เก็บข้อมูลไว้
อยู่กาฬสินธุ์แม่นบ่ค่ะอ๋อจ้าจ้าเดี๋ยว เฮาจะว่าเฮาจะได้ไปหาซื้ออยู่ โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอยู่กาฬสินธุ์ก็จะได้ไปซื้ออยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าจากบ้านยาวไปก็ประมาณ100กว่าโล
บ่ไกลปานใด ใครอยู่แต่ว่าไกลกว่าหันบ่คือมันเลย
อ๋อฝากสะพานเขื่อนลำปาวเขาเจ้าขายเป็น10 10ล้านอยู่หั่นว่าซั่นสิได้ไปหาเบิ่งอยู่พี่น้องสิได้ไปอีหลีนั่นล่ะเดี๋ยวถ้าได้ไปอีหลีเดี๋ยวจะไลฟ์สดแล้วก็ถาม FC อีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้มาเอาอยู่มุกไปใส่ก่อนแต่ว่ามันน้ำหลายแฮงมันบ่คุ้มดอกพี่น้องแต่ว่าก็ มันบ่มีคือว่าล่ะก็ต้องได้เอานะคะ ถ้าเราซื้อแพงหลายต้นทุนเรามันก็แพงเนาะค่ะ
เนาะบ่ได้หยัง
แต่นี่ก็ได้บ่หลายเด้อพี่น้องเพราะว่าเราขายกระปุก50 บาทจักสิซื้อข่าจักสิซื้อตะไคร้จักสิซื้อใบบักกูดซื้อเบิดซุอย่างเว้าซื่อๆซะพี่น้องต้นทุนน่ะแพงแรงนะคะแต่ถ้าจะขึ้นราคาก็
แนว
เขาจะเดียวได้ไหม แต่ถ้าจะขึ้นราคาก็จั่งใดล่ะก็บ่อยากขึ้นราคาเพราะว่าได้ขายราคานี้แล้วเนาะพี่น้อง
มันบ่คือดอกไปเก็บราคา
ถ้าขึ้นราคาก็จักสิจั่งใดย้านพี่น้องว่ามันแพง
เอาซ้ำนี้ได้
ตอนนี้ถึงมุกดาหารแล้วนะจ๊ะ กาฬสินธุ์ปลาแดกหลายจ้าพี่เย้าแม่นบ่พี่น้อง
เออแม่นอยู่ดอกเขื่อนลำปาวหม้องเขื่อนลำปาวคอสะพานติ
ย้านได้ไปอยู่ดอกพี่น้อง
ไปแท้
ไปอุบลเยอะเลย
อยู่ไสอุบล
อุบลอยู่หม้องใดค่ะ
ติดมูลพวกติดมูล
มาบ้านต้อง เลี้ยวซ้าย ไม่ถึงสกลนครอ๋อแม่นบ่แม่ แต่ว่าก็เอาไว้ก่อนล่ะแม่ทางไปพู้นมันไกลแรงย้านเขาเจ้ากลับมาย้านเพิ่นให้กักตัวนะคะช่วงนี้โควิดระบาดมากรักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ ฮอดมุกดาหารแล้วพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่สั่งเนื้อแดดเดียวนะคะออเดอร์เนื้อแดดเดียวตั้งแต่วันที่5มาคือเรายังไม่พร้อมส่งนะคะตอนนี้เพิ่งมาซื้อเนื้อหมูนะคะรบกวนรออีกประมาณ2วันส่งแน่นอนนะพี่น้องได้กินแน่นอนบ่โกงนะคะได้กินแน่นอน
109คนพิกันอยู่ร้องไงนี่ถึงพิกัน
สวัสดีคนดู107คนนะคะ
ถ้าผมโดนพิกันอยู่นะครับใช่แบบนี้
เอาล่ะพี่น้องอ๋อแม่เพิ่นถิ่มเบอร์โทรไปหายค่ะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะแม่เดี๋ยวไลฟ์สดจบเดี๋ยวถ้าบ่มีหม่องไปซื้ออีหลีเดี๋ยวย่าจะทักหาเดี๋ยวย่าจะโทรหาเด้อค่ะเด้อ เอาล่ะพี่น้องฮอดมุกดาหารแล้วนะคะจะลงไปซื้อปลาร้า
กาฬสินธุ์นี่เขาขายเป็นปิดหรือว่าเป็นกิโล
โอ้
นี่แหละจะห้าว่าอยู่ไหน
อยู่กาฬสินธุ์นี่เขาเจ้าขายเป็นปีดบ่ค่ะหรือว่าเป็นกิโลหรือจังใดผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาในเด้อค่ะเขาเจ้าขายเป็นกะปีดหรือว่าเป็นกิโลนะคะกะปีดเท่าใดจังซี่นะค่ะถ้ามันคุ้มย่าก็จะไปเอาบ่ไกลปานใดเด้กาฬสินธุ์น่ะ
ในหัว ลอยละลอยละซ้ำ
ถ้าคุ้มยาวก็จะไปนะคะ
ซ้ำ
ถ้ามันบ่แพงเกินน่ะนะค่ะก็จะไปเอาอยู่
มาเข้าไป
จะไปเอามาเท่าละหลายปีเลยล่ะ เขาจะเอาขายปีเท่าใดนะคะคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ สวัสดีคนดู84คนนะคะเอาละพี่น้องฮอดมุกดาหารแล้วนะคะคุยกันพ่อหอมปากหอมคอนะคะแล้วแต่เฮาจะซื้อจ้าแม่นบ่
ห่วยคือดีแท้
แม่นบ่ค่ะ
แต่ถ้าจะซื้อสิ
เขาจะขายเป็นปี
เอาหลายกับถือเอาหลายกับถือลงบ่
แบบปีก็ขายแบบกิโลก็ขายแม่นบ่ค่ะรับซื้อใบมะกรูดไหมเดี๋ยวจะส่งไปให้ค่ะ <laughs> ใบมะกรูดพี่พอได้ใส่อยู่พี่น้องแต่ว่าที่มันอึดน่ะคือปลาร้านะคะปลาแดกน่ะมันอึดพี่น้องใบมะกรูดพอมีพอได้ซื้ออยู่ทางเขื่อนลำปาวจ้า
ไปเหมาไว้ห้าต้น
แม่นบ่พี่น้องทางเขื่อนลำปาว
มันสิได้ไปแท้ละคือลำเปล่าสิ
ถ้ามันบ่มีใส่อีหลีแล้วก็จะได้ไปแหล้วพี่น้อง
ข้อสะพานดิ ข้อสะพานคือลำเปล่าเนาะโอเคโอเค
อยู่เขื่อนลำปาวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อใดได้ไปทางสิไปซื้อทางเขื่อนลำปาวสิไลฟ์สดอีกที่นึงผู้ใดอยู่แถวๆนั้นคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะว่าปลาร้าเฮาจะพอใส่บ่เพราะว่าออเดอร์ตอนนี้รั่วแห้งเด้อพี่น้อง เอาละพี่น้อง ไลฟ์สดนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืม อยู่แถวนั้นจะมีแต่ปลาร้าจ่าแมนบอ
โอ้ยคืออยู่เออแมนแมนแมนได้ยินได้ยิน
เขื่อนลำปาวเขาจะไม่มีแต่ปลาร้าเลยขายเป็นสิบๆล้านเลย
ชื่อเสียงเรื่องลืออยู่ ในลำเปล่า
เรียนรอบปลายไม่ใช่
บ่แหลกเลย
มากาสินเขื่อนลำปาว
อยู่กาฬสินธุ์ไหม
อยู่ที่บ้านในห้าง
จ้าแมนบอพี่น้อง
เออแม่นแม่น
อ๋อค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อเดี๋ยวย่านเดี๋ยวไปหาซื้ออยู่พี่น้องแล้วแต่เราจะสั่งค่ะอ๋อแล้วแต่เราจะเอาแบบ
ดีดีดี
อ๋อจ้าจ้าจ้าขอบคุณขอบคุณคุณบ่แม่นขอทานบ่ต้องการเสียใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเออนั่นล่ะ
ซื้อเพชรเล่าซื้อเพชรเล่าเจอกัน
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวมื้อใดสิไปจะไลฟ์สดถามอีกที่นึงนะพี่น้องนะจะบ่เกิน
จ้า
3-4 มื้อน่ะจะไปซื้อแน่นอนเพราะว่ามันบ่มีใส่แล้วนะคะ สำหรับไลฟ์สดนี้เอาไว้ส่ำนี้เท่ากันพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมบ๊ายบายครับ